ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวาสวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยตอนนี้ผมมาจู่โจมที่ตำบลดอนคาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีครับ
Okay.
วัดโพคารามตำบลดอนคาอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีจัดงานบุญข้าวจี่งานบุญเดือนสามยิ่งใหญ่เก้าวันเก้าคืนเกิดเรื่องแล้วครับนักท่องเที่ยวเข้าทำบุญลงศพถูกพระเรียกเก็บเงิน หนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทพอบอกไม่มีก็ขอ สองพัน บาททางวัดเสียหายรีบออกมาชี้แจงทันทีครับให้ญาติโยมทำบุญได้ที่ลานวัดของวัดดอนคาอยู่ด้านหน้าวิหารหลวงพ่อพระใหญ่เท่านั้นวัดไม่ได้กำหนดราคาให้เลือกทำบุญได้ตามกำลังศรัทธาและล่าสุดทางวัดก็มีการขับไล่พวกเหลือบไหลมารศาสนาออกไปพ้นสถานที่จัดงานแล้วครับสุพรรณบุรีเมืองดนตรีจากยูเนสโกเที่ยวงานบุญข้าวจี่บ้านดอนคาจัดไปจนถึงวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าให้เสียชื่อเสียงนะครับ